ครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ กับผม ครูบอยสกายนะครับ Energy พัฒนะ เพิ่มพลังบวกให้กันและกันนะครับ วันนี้ก็มาเป็น ตะลุยข้อสอบนะครับ นักพัฒนาชุมชน อี พี ที่แปดแล้วนะ หมู่บ้านท่านมีสตรีกี่คนนะครับ ก็จะเป็นจะสื่อถึงว่า อี พี นี้นะครับก็จะ เอาข้อสอบแนว สตรีสามแปดกับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยมาตั้งคำถามถามกันนะครับ ช่วยๆกันติวนะครับ นะครับ ก็สโลแกนเดิมนะครับ คิดดีพูดดีนะครับทำดีนะครับ และสิ่ง ดีๆก็เข้ามานะครับ ก็ ฝากกดติดตามครูด้วยนะครับ ถือหรือไม่เรียกครูก็ได้นะครับ เรียกผมแอดมินก็ได้นะครับ เป็นกันเองดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้ก็ เห็นหนังสือหลายเล่มเนาะชอบชอบถามเนาะ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปี นะครับ กอไก่ก็หนึ่งปี ขอไข่สองปี คอควายสามปี งองูนะครับสี่ปีนะครับ ให้เพื่อนๆคิดสักสิบวิแล้วกันนะครับ ครับผมก็ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้คำตอบในใจแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับตอบที่งอขอขอไข่นะครับขอไข่ นับส่วนมากเนี่ยถ้าหลักการเดามั่วๆนะครับเหมือนผมเนี่ยตอนที่ไม่ค่อยได้อ่านเนี่ย ผมยังตอบเผลอไปตอบข้อนี้เลย ซึ่งข้อนี้ผิดนะ นะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแบบ สี่ปีเลือกทีใช่ไหมคล้ายๆการเลือกตั้งบ้านเรานะครับ ต่อมาก็คือเนี่ยเฉลยแล้วนะครับ ก็คือตอบขอ ตอบขอสองปีนะครับ คือผมพยายามหาในพรบตัวตัวเต็มนะ ว่าตรงไหนที่มันบอกว่า วาระเนี่ยสองปี ก็หาไม่เจอ ซึ่งไปเจอเนี่ยอยู่มาตราสิบเจ็ดเนี่ย ก็เขาก็จะบอกเนี่ยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมีวาระ อยู่ตำแหน่งคราวละสองปีนะครับ และอาจได้รับแต่งตั้ง อีกได้แต่ไม่เกินสองวาระนะครับ ก็คือ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็คือเป็นกรรมการใน ไอ้คณะ กรรมการคณะหนึ่งอะไรเนี่ยเขาจะเรียกประมาณนั้นนะครับ ชื่อ ต่อมานะครับก็เป็นสตรีสามแปดแล้วกันนะครับ ระเบียบกระทรวง มหาดไทยนะครับ ว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ย มีผลบังคับใช้วันใดนะครับ ชื่อพรบเนี่ย พยายาม จำให้มันเต็มนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันออกออกสอบได้นะครับ บางทีเขาไม่ได้ถามอะไรยากเย็นหรอก ถามแค่ชื่อพรบก็ แล้วลานแล้วนะครับ กอไก่ก็เป็นยี่สิบแปดตุลาสองห้าสามแปดนะครับ ยี่สิบเก้ากันยาสองห้าสามแปด สามสิบกันยาสองห้าสามแปด ยี่สิบเก้า ตุลาสองห้าสามแปดนะครับ เพื่อนๆก็ ลองคิดดูแล้วกันนะครับสิบวินะครับ ครับข้อนี้ก็ เป็นเขาเรียกเบสิคอลพื้นฐานนะครับก็คือ ตอบขอไข่นะครับ เผื่อออกเนาะมอปูชอบออกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูเฉลยเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแอดมินทำทำไว้นะครับคืออันนี้มันเป็น สื่อเก่านะก็เลยมีการแก้ไขนิดนึงนะครับ ก็เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยนะฮะมีคำว่าด้วยนะครับว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีพศสองห้าสามแปดนะครับประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าสามแปดนะครับคณะ กรรมการพัฒนาสตรีเนี่ยมีห้าระดับนะครับแต่ แต่เวลาเขียนเนี่ยเขาจะเขียนว่าคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านคณะกรรมการ สตรีตำบลนะฮะจะไม่มีคำว่าระดับในในคำว่าคณะกรรมการนะครับอธิบายตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะเขาก็จะเรียง สตรี ก็เป็นสตรีหมู่บ้านนะฮะตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็สตรีภาคนะฮะสตรีเบนโลไม่มีนะฮะหยอกหยอกนะครับแล้วก็ ก็จะประกอบด้วยอันนี้ชอบออกสอบอันนี้ก็ชอบออกนะครับ ถ้าถามแบบลึกๆจริงๆนะ ก็จะเป็น ก็คือจะมีประธานแน่นอนนะครับถ้า แหม มันไม่น่านะต้องมีประธานอยู่แล้วรองประธาน เนี่ยพวกนี้คือ จำเป็นเป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องมีนะครับเลขานุการ เหรัญญิก เหรัญญิกก็ดูเงินเนี่ยประชาสัมพันธ์ พี อาร์ แล้วตำแหน่งอื่นๆเนี่ยไอ้ห้าสิ่งเนี่ย ผมเรียกห้าสิ่งนะ คือพื้นฐานที่ต้องมี ห้าสิ่งพื้นฐานจริงๆนะ ประธานรองประธานเลขานุการเหรัญญิกประชาสัมพันธ์นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แต่บางอันนะชอบถามมาเสมียนตราอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่นะครับ ต่อมาก็เป็น อีกข้อหนึ่งแล้วกันที่เป็นอันนี้เป็นกทบแล้ว ใครมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับอันนี้ผมขอติ๊กไว้ก่อนนะครับโดยทั่วไปนะครับ ก็กอไก่ก็คือคณะรัฐมนตรีขอไข่ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคอควายผอสำนักงบประมาณนะครับงองูนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็หลายท่านก็อาจจะจะตอบได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับที่มัน ลงท้ายด้วยคำว่าแห่งชาติเนี่ยจะเป็น นายก รัฐมนตรีนะครับเป็นคนที่ เหมือนจะ กำกับดูแลเป็นคนที่มาดูแลด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับข้ออีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อเท่าไหร่ข้อสี่แล้วมั้งนะฮะไม่ได้เขียนข้อนะ นะฮะเดี๋ยวซูมใกล้ๆก็ได้นะครับขออภัยนะครับ พระราชบัญญัติกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพศสองห้าสี่เจ็ดนะฮะมีผลบังคับใช้เมื่อใดนะครับขออภัยอันนี้นะครับ ไม่เอานะนี่ ก็ไก่นะครับวันถัดจาก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ ขอไข่นะวันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้า สี่เจ็ดนะครับ ขอควายก็คือวันที่สามสิบเอ็ด สองห้าสี่เจ็ดนะฮะวันสิ้นปีนะครับ งองูนะครับถูกกอและ ข้อคอนะครับก็คือต้อง เหมือนยังไงเหมือนแยกประเด็นนะครับว่า นะ วันสิ้นปีปกติข้าราชการมันก็หยุดใช่ป่ะสามสิบเอ็ดธันวาแต่ กฎหมายเนี่ย ทะลึเอ้ยมันก็สามารถประกาศได้แม้กระทั่งวันหยุดราชการนะฮะ หลายคนนะครับเป็นวิจารณญาณในการ อันนี้แล้วกันนะหลายคนเห็นว่าเนี่ย ไอ้ข้อเนี้ยสามสิบเอ็ดเนี่ย ธันวาคมเนี่ยมันเป็นวันสิ้นปีมันหยุดเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้อ่าประมาณนี้ แต่จริงจริงๆแล้วนะข้อนี้ตอบงูนะครับ เดี๋ยวไปดูเฉลยนะครับแอดมินทำไปแล้วนะครับข้อนี้ตอบงู งูนะครับก็จะอยู่ ข้อสอบส่วนใหญ่จะอยู่มาตราแรกๆนะครับจะอยู่มาตราหนึ่งถึงห้านิยามศัพท์อะไรเงี้ย แล้วแม่งก็จะไปออกท้ายๆเลยผู้รักษาการผู้ออกอะไรเนี่ยตามภาษาเขานะครับที่เขาออก ส่วนมากนะจากที่เคยไปไปสอบมาแอดมินเนี่ยอายุยี่สิบหกนะก็ สอบประมาณ สี่ห้า สนามแล้วก็จะเจอแบบ คือแอดมินเนี่ยอ่าน ยอมรับนะว่าอ่าน อ่านแบบอ่านพรบเต็มไปแล้ว สุดท้ายมันออกนิดเดียวนะฮะ สู้เราเอาเวลาเนี่ยไปฝึกทำข้อสอบดีกว่าเยอะผมบอกเลยดีกว่าเยอะครับ จากคนที่เจ็บมาเยอะนะครับ ก็ข้อนี้นะครับก็จะเป็นนี่ฮะบังคับตั้งแต่ วันถัดจากราชกิจจานุเบกษานะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือวันที่มันมันได้ใช้ วันที่มันประกาศนะอันนี้ประกาศนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมันก็ย้อนมาถึงข้อนี้เป็นวันถัดจาก ถัดจาก ถัดจากสามสิบธันวาคมสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยก็คือ สามสิบเอ็ดทคสี่เจ็ดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะเพื่อนๆหลักการดู วันประกาศวันถัดจากเนี่ยมันก็จะทรงนี้นะครับ มาไปอีกข้อหนึ่งนะ โน้ตบุ๊กพังนะก็เลยติวใน iPad ก็ได้เหมือนกันแหละนะได้ความรู้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนติวเพื่อนแล้วกันผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ผมก็ไปถามเขานะผมเป็นครูไงผมก็เลยชอบ เหมือนขอระบายหน่อยขอสอนหน่อยประมาณนี้กันตัวเองลืมด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ก็กดกดไลค์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก็ก็จะดีใจมากนะครับ ผมมีไอดอลเนี่ยเป็นพี่แมงปอนะคือชอบนะ ชอบสอนเหมือนเขาว่างั้นแหละแต่อาจจะไม่เก่งเท่าเขาสักเท่าไหร่นะครับ กองทุนหมู่บ้านหมายความว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดนะครับ หมู่บ้านก็คือกองทุนที่ มันอยู่ในหมู่บ้านเรา แล้วก็เป็นลักษณะ การปกครองท้องที่ของหมู่บ้านอาจจะมีแบบอ่า อันนี้อธิบายกันเกินนะกองทุนหมู่บ้านที่เขาเรียกกันเนี่ย มันต้องตามบริบทของหมู่บ้านหมู่บ้านไหนอยู่ในเมืองเนี่ยอย่างเช่นผมอยู่แพร่กษา เนี่ยเขาก็จะเรียกชุมชนเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเพราะว่ามัน มันอะไรอะคือคนมันอยู่เยอะ ใช่ปะ คือตำบลหนึ่งอยู่กันสี่ห้าหมื่นเงี้ยคือเขาเรียกว่า เยอะแต่พอไปต่างจังหวัดชนบทเนี่ยก็จะ ตำบลหนึ่งเนี่ยก็จะเต็มที่พันหนึ่งให้มันถึงเถอะนะประมาณนั้นนะครับมันก็จะน้อยไม่ค่อยเยอะ ผู้เล่นนะพันหนึ่งก็คือเอาสักห้าพันเนี่ยให้มันถึงนะครับ ข้อนี้ก็เกินขนาดนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ ตอบงงูนะครับ ก็อันนี้ก็ชุมชนเมืองตามนะแล้วก็กองทุนหมู่บ้านนะครับ หลายข้อสอบเนี่ยเขาชอบเขียนว่ากองทุนหมู่บ้านชนบทไม่มีนะครับตอบ ผิดเลยนะครับ นะแอดมินทำสไลด์อีกอันหนึ่งไว้นะไปดูนะครับ ก็จะเป็นนะฮะเฉลยงงูนะฮะ นะฮะก็จะเป็นนะฮะนี่นะฮะก็บอกแล้วนะฮะมันชอบออก เนี่ยพื้นฐานเนี่ยเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยคอยดูดิณวันที่ผม อัดเนี่ยณวันที่ออกสอบเนี่ยเผลอๆจะออกแค่แค่นี้จริงๆคือไม่ได้ออกเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ลุงทักกี้หรือลุงโทนี่เนี่ยที่เป็นคน ทำพรบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขา เขาไม่ได้ อยู่ในประเทศแล้ว แล้วก็เลย ไอ้กทบเนี่ยมันก็หายไปตามกาลเวลาเพื่อนๆเข้าใจป่ะ โอเคนะรู้ก็อ่าพูดแค่นี้พอนะครับ มันไม่ใช่พรบเด่นนะ แล้วมันของเนี่ยเพราะว่าการทำงานของราชการเนี่ยมันต้องอิงตามรัฐบาล ชุดปัจจุบัน แล้วก็อิงตามยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์จังหวัด ประมาณเนี้ยแล้วมันจะ มันจะไปได้ อ่าถ้าเราจะไป บ้าบอ แหกคอกเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ข้อนี้ก็เนี่ยฮะตามนี้เลยนะฮะกองทุนหมู่บ้านนะฮะหรือกองทุนชุมชนเมือง แล้วแต่กรณีนะฮะ ก็คือตามบริบทของมันนั่นแหละ นะฮะก็จัดตั้งขึ้นเนี่ยตามกฎหมายว่าลักษณะปกครองท้องที่นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ไม่รู้จบหรือยังนะฮะเขียนแม่งเถอะข้อหกแล้วมั้ง นะถ้า นะครับข้อหกแล้วนะครับก็เป็นซูมนะซูมนะครับ ก็เป็นนะข้อใดต่อไปนี้นะครับถูกต้องเกี่ยวกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านนะครับ ก็คือ ก็ข้อนี้เนาะก็ตีหมู่บ้านตีหมู่บ้านเนี่ยเป็นสตรีที่ small small คือเล็กที่สุดนะ หมู่บ้านแล้วก็ไปนะโชว์เลยนะฮะหมู่บ้านนะครับหนึ่ง สองก็เป็น ตำบลพอตำบลหลายตำบลรวมกันเป็นอำเภอ อำเภอหลายอำเภอรวมกันเป็นจังหวัด จังหวัดหลายจังหวัดรวมกันเป็นอะไรเป็นภาคนะครับ นะเอาเงี้ย เวลาเพื่อนๆทำข้อสอบก็ทำเขียนแม่งอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องไปทำแบบบัวเรคคอร์ดนะว่าแบบข้อสอบหลายข้อฉันทำเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่ไม่ต้องนะ มันยังไม่ใช่สอบจริง แล้วก็เวลาทำข้อสอบก็เหมือนพี่แมงปอสอนเนี่ยก็ทำเป็น mind map โยงแม่งเลยเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยโยงแม่งไป ได้สี่ห้าข้อท่านจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านอะไรมากมายนะครับ อาศัยความเข้าใจมันจะอยู่กับเรานานนะครับ นะครับข้อนี้ก็เฉลยเลยแล้วกันนะหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ นะครับอันนี้ปลัด อำเภอก็ ปลัดอำเภอก็แต่งตั้งได้นะ นะ บางอันอาจจะมี แซมแซมปลัดผู้แต่งตั้งอะไรเงี้ยอันนี้นะครับข้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ไปดูสไลด์ที่ ที่ผมทำไว้นะ นะครับก็ นี่นะครับเนี่ยให้นายอำเภอเนี่ย หรือปลัดอำเภอเนี่ย เป็นผู้แต่งตั้ง มีอำนาจหน้าที่ ดังต่อไปนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะก็เริ่มต้นเนี่ยที่ อย่างน้อยนะเริ่มต้นเนี่ย เก้าคนนะ เก้าถึงสิบห้าคนนะครับเขียนไปเลยนะครับ สำรวจ นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรมีหน้าที่ก็คือจะเกี่ยวกับ ไอ้นิดไอ้นิดของสตรีนะก็คือความต้องการของสตรีในหมู่บ้านมันสร้างขึ้นมาเนี่ย สิ่งคณะกรรมการมันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเราก็ต้องรู้นะคือมันเกิดจาก คืออะไรอุปสงค์อุปทานนะครับอุปสงค์มัน ไม่มีคนตอบสนอง อุปทานเลยต้องเกิดอะไรประมาณเนี้ย หมายถึงแบบอ่าเหมือนคล้ายๆกทบเงี้ยมันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เหมือน ไอ้แผนอะไรเนี่ย แผนตำบลแผนจังหวัด แผนพัฒนาหมู่บ้านอะไรเนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยสองห้าหกสองเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยอาจจะออกออกสอบเยอะนะเดี๋ยว อี พี เก้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะจะอัด กระทรวงมหาดไทยทั้งหมดเลยนะครับ นะครับเนี่ยก็จัดทำแผนโครงการพัฒนาสตรีหลักๆเนี่ยคือรู้แล้ว เนี่ยคือมันสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อ เป็นตัวตั้งตัวตีในการพิจารณาโครงการของสตรีที่เขียนมานะแค่นี้แหละประมาณนี้ นะครับแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเห็นปะตีหมู่บ้านเนี่ยเห็นปะที่บอก ก็เหมือนเดิมนะครับมันก็เพิ่ม ประกอบด้วยประธาน และกรรมการพัฒนาสตรีหมู่ละสองคนนะครับ ให้นายอำเภอหรือปลัดอำเภอเป็นผู้แต่งตั้งนะครับ นะครับนี่คือเริ่มต้นนะครับก็เป็น หมู่ละสองคนนะฮะ ก็คือตำบลหนึ่งเนี่ยมันก็มีหลายหมู่บ้านนะ แต่เขาก็ไม่ได้กำหนดไว้นะว่า จะ กี่คนอะไรยังไงนะครับ นี่นะผมแคปมาให้ดูนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับก็ นะครับก็ถือว่า ก็จบแล้วนะครับลาไปกันแบบ ประมาณนี้นะครับ สตรีต่อไปเดี๋ยว เป็นพรบไอ มหาไทย สองห้าหกสองนะแผนพัฒนาตำบลระดับระดับอำเภอระดับตำบลนะ นะครับ ไม่มีอะไร ที่เป็นไปไม่ได้นะครับตราบใดที่เรายัง หายใจอยู่นะครับ ก็สู้กันไปนะครับเพื่อนๆ จะได้สอบวันไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็หน้าที่ของเราก็อ่านหนังสือทบทวนไปสนุกสนุกครับ คือพยายามทำให้เรื่องอ่านหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุก แล้วเพื่อนๆจะอยากอ่านมันนะครับ ก็ ก่อนไปนะก็ฝาก ผลงานนะครับ ของแอดมินนะก็ นะ ก็ทำขึ้นมานะครับแต่อันนี้มัน ประมาณนี้นะก็ให้ดูไว้ก่อนนะ ผลงานของแอดมินนะครับเหลืออีก เต็มที่เหลือประมาณแค่สองหัวข้อนะแล้วก็จะเป็นข้อสอบ ที่มันแบบ ที่คาดว่ามันจะออกสอบนะที่เคยโพสต์ในกลุ่มพัฒนาชุมชนนั่นแหละ สองห้าหกสี่นั่นแหละนั่นแหละพวกเนี้ย อันนี้ก็แอดมินก็นะ สร้างขึ้นมาเป็นสรุปนะฮะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ กันเองนะครับก็เอาเอาแค่เก้าสิบเก้าพอเลขสวยนะครับแอดมินก็รวบรวมมานะ ตอนนี้ที่ทำเนี่ยก็ ล่อไปสี่สิบกว่าหน้าแล้วนะครับ ครึ่งทางแล้วนะก็ เดี๋ยวจะวางจำหน่ายเพื่อนๆก่อน ก่อนที่ท้องถิ่นจะประกาศสอบแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คอมมันพังอยู่ไง ถ้าคอมไม่พังเนี่ยเสร็จนานแล้วนะครับ นะครับนะก็เลื่อนให้ดู นะผมก็จะ ทำสรุปสรุปจริงๆนะคือไม่ได้เขียนตัวเต็มแต่อย่างใดนะครับก็เนี่ย ก็จะทำเนี่ยที่คาดว่าเนี่ยเนี่ยถ้าแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยก็เอาสคลเอาอะไรมาให้ดูนะครับ เนี่ยก็มีข้อสอบเจาะเกาะเนี่ย นะ ก็เป็นแบบนี้นะคือ ถ้าเป็นสายแนวเวลาน้อยเนี่ยต้อง ท่านจะต้องเอาแบบนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าจะ ดูคำตอบอ่ากาแล้วไปดูคำตอบข้างหลังชีทหน้าสุดท้ายอะไรเงี้ยท่านจะขี้เกียจอ่าน ผมคนหนึ่งนะที่ที่ เป็นคนแบบนั้นเลยนะครับ สายขี้เกียจอ่านนะบางทีถ่ายรูปเนี่ยมาวางแม่งแล้วก็กาเลยนะครับเพราะว่าเราก็เวลาก็ไม่ได้มากนะครับ นะครับ นะครับนี่ก็นะ ต่อมาก็เป็นเนี่ยชุมชนเมืองเนี่ย ก็ทำเหมือนกันเนี่ยทุกพรบผมจะทำแบบนี้หมดก็คือทำให้รู้นะว่า มันมีทั้งหมดกี่หมวด อ่าระบบเฉพาะกาลคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยจะเป็นนิยามความหมายที่สำคัญเนี่ยก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ย จะ ให้กำลังใจแอดมินเนาะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับก็จะวางจำหน่ายนะครับก็ กราบสวัสดี มาณที่นี้นะครับสวัสดีครับ